Vios Gen 3 กับ Camry Hybrid Gen แรก
อืม
ขับในกทมเป็นส่วนมาก
อืม
ชี้เป้าหน่อยครับ ไปไหนดี
อืมขับในกทมเป็นส่วนมาก Vios Gen 3 1.5 เครื่อง 1 NZ เช็คราคามาประมาณสัก 200,000 อยู่นะ ตัวเนี้ยมันก็เหมือนน้อง Altis ช่วงหนึ่งเลย เป็นตัว Vios ที่เขาก่อนจะเลิกทำตลาด Vios เปลี่ยนมาเป็นพวก Yaris Yaris Ativ ตัวนี้ก็โอเค นิ่งๆ เนียนๆ ขับสบาย ยิ่งตัวหลังๆ ก่อนที่เขาจะเลิกอะออปชั่นแน่นมากเลยนะ ต้องไปดูว่าเป็นออปชั่นยังไง คันนี้วิ่งดีทุกอย่างหมดเลย แต่ว่าวิ่งไวไม่ค่อย work เท่าไหร่ คือแบบถ้าออกต่างจังหวัดวิ่งเกิน 120 ไม่ work แต่ถ้าพี่ลองขับอะวิ่ง 8-90 ในเมืองสบายมากเลย Vios ตัวนี้ แล้วถ้าไปมองที่ตัวถามว่าเป็น Camry gen แรกก็คือน่าจะเป็นตัว ACV 40 แล้วก็จะเป็นเครื่องไฮบริด 2.4 แบตเสื่อมแล้ว แต่ว่าถ้าคนที่เขาขายกันส่วนใหญ่ก็มักจะเคลมมาแล้วล่ะ
แบบตัวเดียวกับพีอุสเจนแรกไหมตัวนั้นอะ
ใช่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  พอเทียบให้เห็นชัดๆ Toyota Vios ตัวนี้ 1.5e เนี่ยGen 3 มันจะกินน้ำมันอยู่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็
นี่
ในเมืองก็ประมาณนี้เพราะว่าเครื่อง 1.5 ไม่ได้กินมาก แต่วิ่งทางไกลอาจจะกินมากกว่านี้ แต่ตัว Camry อ่ะ ถ้าแบตไม่เสื่อมน่าจะได้ถึง 15-17 กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
แล้วก็ค่อนข้างนุ่ม ขับสบาย แอบใหญ่กว่าด้วยความเทอะทะมันนิดนึงตัวใหญ่ตัวมันค่อนข้างใหญ่เลยนะ แล้วบางคนก็ชอบนะว่า ACV40 อ่ะแอบแบบดูสวยงามด้วยความมันเป็นแบบ ดูรถผู้ใหญ่มากๆอ่ะ
อืม
ก็จะดูแบบ มากมีคนชอบมากกว่าตัว 50 ด้วยนะ เครื่อง 2.4 ตัวนี้พร้อมไฮบริดก็ แก้ไขไม่ยากอ่ะระบบไฮบริดเขาว่าต่อให้เสียก็หลักหมื่นต้นๆอย่างที่เคยบอก
หมื่นสองหมื่นนะที่เคยทำคลิปไป
ใช่ ใช้ได้หมดเลยอ่ะ ตัวเนี้ยแถวบ้านพี่เชื่อตัวนี้เขายังขับกันอยู่เลยอ่ะตัวธรรมดาด้วยนะ 2.0 น่ะ อยู่ที่ ชอบแบบไหนมากกว่า ถ้ารู้สึกว่ากระชับ แล้วอยากแต่งไป Vios แล้วกัน อยากแต่งอยากโมเครื่อง
ซิ่งหน่อย เพราะว่า NZ บล็อกมาตรฐานช่วงนั้นก็ยาริสก็ใช้ Vios ก็ใช้
ใช่ อะไรก็เยอะซ่อมง่าย
อะไรเยอะอะไรถูก
ส่วนตัวถ้าเป็นตัว Camry ก็ประหยัดมากกว่า นุ่มกว่าภูมิฐานกว่ามีแอร์ตอนหลังด้วยนะ
อืม
โดยรวมอ่ะความสะดวกสบายสำหรับพี่มัน Camry แต่ถ้าแบบ วัยรุ่นหน่อยชอบขับแบบทั่วๆไปอ่ะ
อันนี้ต้องถามไลฟ์สไตล์เนาะว่าแบบว่า ผู้ถามไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน
ใช่ ซึ่งเอาจริงถ้าไปมองที่งบอ่ะ Camry ตัว 40 เนี่ยก็ 200,000 เหมือนกันนะราคาเท่ากันเลยอ่ะใกล้
ราคาก็ไม่หนีกัน
ราคาไม่หนีกันเลย ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะเลือก Camry เพราะพี่ชอบความสะดวกสบาย แล้วก็มันดูไม่ได้ซ่อมแพงขนาดพี่ยอมรับว่ามันซ่อมแพงกว่าตัว Vios แน่นอน แต่ว่า ซ่อมแค่เนี้ย แต่ประสิทธิภาพมันสูงกว่าเยอะเลยอ่ะในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของออปชันในเรื่องของแอร์เรื่องของทุกอย่างอ่ะนะเพราะนั้นพี่จะเลือก
อืม
Camry ครับ
โอเคครับ